เดี๋ยวเอาอาหารไปเลี้ยงหมาก่อน ข้าวหม้อหนึ่ง
เนี่ยไว้บนเนี้ยเราก็ตั้งกระทะก่อน มาเร็ว
โน่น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 สมาชิก ไปเลยไปเลย
มา
ไปเลย ไปก่อน
ระวังกระปิแยกข้างนั้นแยกข้างเนี้ยเฮ้ย ไอ้นี่เดี๋ยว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  มันไม่กลัวใครมันกลัวแม่คนเดียว โอ้ยมาเอ๊ะ มา เร็ว
นี่คนจัดการ
มา
นี่คนจัดการ
เย้
คนจัดการจับ
ไปมาเลยมาเลย
<laughs>
เอ๊ะไอ้นี่
ไปเลยไปเลย
กลัวกลัวแม่คนเดียวว่า อันนี้ทำแรง
ไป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 
มา เร็ว
ทองแดงขามันเจ็บอ่ะ
มา
โน่นไอ้กี้หลบแล้วมันกลัว
ตอนนี้มันเจ็บยังรู้นะ เรียกบาดสามก็ไม่รู้มันหายแล้วอ่ะ นี่ระวังให้ดีวันนี้จะล่ำทั้งวันนะ ไอ้เรื่องอะไรก็กินหมูกระทะมาก็โอ้
<laughs>
มันไม่กลัวใครอ่ะ ก็มาเร็ว
ไปเลยไปเลยไปเลย
นะ มาเนี่ย นี่มาเร็ว
เอามันเห็นตักไง
มา มา
นั่นไง
เอามาให้มันก่อน อ๋อ
สองทัพพีอ่ะ
มันกินไม่เก่งเลยเนี่ยมันไม่สบายเปล่ามั้งบางทีกินหมดบางทีไม่หมด
โนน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 นั่งหน้าสลอนนะ
ไอ้ไอ้เนี่ย
อะไรวะ
ไอ้ไอ้ไอ้กี้นี่เราทางนี้ของมันไอ้กี้อ่ะ
มีกี่อันอะสองสี่ห้าใส่ห้าครบแล้วอ่ะแม่
นั่นก็เอาตั้งเอาตั้งไว้ข้างล่างนี่หอยกี้ไม่ได้
ใส่ห้าอันแล้วอ่ะ อ๋อ
มันอยู่ข้างล่างนั่นนะ
กลัวนั่นน่ะตัวสั่นอยู่นะ
มาตัวนี้อย่างนี้แหละ ดื้อมึน ไอ้กี้อ่ะแม่มันมาดื้อมึนนะ
<laughs> เออได้เท่ากัน
ถ้ามันจะกัดลูกมันนะทั้งพ่อทั้งแม่กัดโอ้โห กัดอีน่าอีตัวดำนู้นนะ
เออ
เดี๋ยวโอเลี้ยงนะ แล้วก็โอเลี้ยงก็กัดอีนี่ อย่านม
เดี๋ยวแบ่งให้เท่ากัน เดี๋ยวจะหาว่าลำเอียง เดี๋ยวว่ารักลำเอียง โอ้ไอ้นี่ <laughs> ใจเย็นๆสิ ใจเย็นๆ
ปล่อยตัวไหนกินได้หมดเลยทองแดงก็เอาหมด นะ นี่มึงเห็นว่ามีคน
เอา เอากี้มามา
มีคนใช่ไหมมึงมีคนใช่ไหม
กี้มา
ไปอยู่กับฝากแม่คนเดียวไม่รู้อย่างนี้หรอ
อันเนี้ยทองแดง แม่มันจะกระโดดใส่เลยเหรอ
เดี๋ยวมันก็ผมพก
เออ
ไปเลย หาละ
<laughs>
หานี่อืม มันต้องระวังมันมันตะกุย
ก็นั่นเนี่ยมันจะกระโดดใส่ดิเอ้ย เอาเลี้ยงเหรอ
แต่โอเลี้ยงอยู่นู่น อันนี้มันไม่กระโปรงหรอกโอเลี้ยงกระโดด
อ่ะ
อันนี้โอเลี้ยงอันนี้ชานม ข้างหลังเลยลูก
แล้วเป็นยังไงมันกินไม่ได้ไง มันเยอะไปเหรอ
มันมันร้อนเหรอ
ไม่ร้อน
แล้วมันเป็นไร
ไม่รู้มัน ลีลา
ไอ้นี่กินมันไม่ค่อยเก่ง
ลีลาอย่างนั้นน่ะ เลือกเลยดิเลือกอะ
ด้วยนี่ไม่ได้กับมันนะนี่
เลือกกินเลย ไอ้นั่นน่ะงับไปสองทีหมดแล้วนะ
ก็บอกว่า ถ้าปล่อย
ตะกะจริงๆไอ้ทองแดงอะ
ถ้าจะปล่อยมันต้องเฝ้าเขาไม่ปล่อยก็ไอ้พวกนั้นก็ได้กินแล้วมันแย่งพนังอยู่หมดมันกินเก่ง
ตะกะมากเลยอะดู
อืม
อือหือ
มันอ้าปากงับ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 
งับอย่างเดียวเลยเคี้ยวมั่งดิ ดู
ก็บอกว่ากระทั่งไหนไม่หมดเมาหมดเลย
อือหือ
เนี่ยโรงแรมน่ะ
ดูคนอื่นเขาก็แค่แบบกินแบบ จับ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 
มันยังไม่ค่อยสบายยังไงก็รู้มันเห็นมันกินหญ้าแต่หมาไม่ค่อยสบายมันกินหญ้า มันเจ็บแล้วนะพอมันกินหญ้าแล้วมันก็ไม่เนี่ย
นั่นน่ะ อ๋อมันไอ้นี่มันถ่ายท้องมัน เดี๋ยววันนี้ก็เรียบร้อย
ไล่ให้พวกมันดูไงให้มันไอ้นี่
ถั่วพู
ไอ้น้ำลายไหล เนี่ย
ดู
ชีฟักเนี่ย
ถั่วพูเป็นพวงเลยนะ แม่แม่มือเย็นไงปลูกอะไรก็ดกลูกก็ดก
ฟัก
ปลูกผักอ้า เพียมันขึ้นเต็มหมดแล้ว
อืมเดี๋ยวค่อยฉีดยา ไอ้ช่วงนี้หมด
อืมนั่นน่ะ
โน่นนาฟัก ฟักมันคนละต้นในข้างต้นมะนาวลูกยาวมันขึ้นสองต้นนี้มันขึ้นเองเอาเหมือนเอาอันนี้มันทิ้งไงไส้มันน่ะ
ดูลูก ลูกฟัก
นู่นทางโน้นนะสามลูกเลยเป็นแถวแนวนะ
นี่ห้อยเป็นพวงเลย นั่นน่ะห้อยเป็นพวงเลย โอ้ นั่งร้านนี่ปักเองทำเอง ดูไอ้ทองแดง โอ้กินก่อน กินทีหลังเพื่อนหมดก่อนเพื่อนเลยนะ
ก็ไม่เห็นมันกระพั่มกระพั่มอ่ะ
เออ
ก็เหมือนงูเลย
ไม่เงยหน้าเงยตาเลยอ่ะ
ว่าเหมือนงูอ่ะ งูตัวนั้นมากินพับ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 นี่มันก็งู
ไม่เงยหน้าเงยตาดูใครเลย คนอื่นเขาก็ยังน่ะนะ
เขาบอกว่า
ไอ้ชานมมันกินไม่เก่งเลยเลียดูแลบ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  ไอ้กี้ก็ไม่เท่าไหร่
เรื่องหาตะ
พอแล้วทองแดงมึงอะ
ปล่อยแล้วก็ยังไม่ต้องไม่ต้องปล่อยแล้วนะปล่อยนะก่อนตั้งมันก่อน
พอแล้วเนี่ย พอแล้ว ปล่อยทองแดงทองแดงก็มาแย่งไอ้กี้กินหมดแล้วดิ
แย่งทั้งเป็นแถวแล้วแม่กี้ทั้งของลูกมันหมดแล้วไม่เหลือหรอก
โดย
ถ้าปล่อยก็ต้องเฝ้า
โดยไอ้กี้ก็กินยังไม่ครึ่งเลย
มันเช้าด้วยมันไม่ค่อยอยู่ ธรรมดาแม่จะเลี้ยงใบหนึ่งใบสอง
เนาะ
นี่วันนี้ว่ามันเดี๋ยวมันคนนั้นมาคนนี้มาเดี๋ยวมันไม่นี่ มันไม่ค่อยกินข้าวมันกระโดดเนี่ย
นิกกี้ก็จะหลบไปแล้วดูไอ้ทองแดงมันกินหมดแล้ว
เนี่ย เอาเท้าเนี่ยมันโดนเอง
อ
กลามันเก๊กเลยมันน่ะเออตอนนี้แห้งเยอะแล้วนะ
ืมไอ้เนี่ยนะ ให้มันร่วง
ไว้ข้างล่างเอามาครับเธอต้องไว้ข้างบน ทุกอย่างอะ
กะลาเท่านี้มั้ง
พูดได้
<laughs>
ข้าวนี่พอดีเลย เนี่ยครับ
เข้ากระต่ายได้อะ
ได้ เนี่ยครับแรกบอกให้ไปทิ้งอีตาเล็กเขาไม่ยอมไปทิ้งสักที
เออ
บอกหน้าหน้าก็คงลืม บอกให้ไปเอารถไอ้นี่มารถเข็นปูนนั่นน่ะมันหนัก สมัยก่อนเนี่ยแม่ที่
จะไปทิ้งไหน
นู่นนอกรั้ว
นอกรั้ว
อืม
งั้นจะจับไปให้เอายกไปให้ทีละชิ้นเนี่ย ทิ้งก็ทิ้งไปเลยเนี่ย ถ้าเอาไว้เดี๋ยวเขาก็จะใช้อยู่ดีอ่ะ
เขาไม่ใช้มีแต่แม่ที่ใช้
แน่นน่ะเออนั่นน่ะเห็นไหม
<laughs> แม่เสียดาย ก็ขำแล้วก็เอาไอ้นี่ชันเอาเอาปืนใส่ไงก็ไม่ใช้มาตั้งนานนะเนี่ย
นี่ เออ นั่นแหละ เห็นไหม เห็นไหมเออ ถ้าไม่ทิ้งก็จะอยู่อย่างนี้ก็จะใช้อยู่อย่างเงี้ยต้องทิ้งแค่นั้นเดี๋ยวจะทิ้งให้
อืม อืม
จะได้ไม่ต้องใช้
อืม
เอ้ย ของมันพังแล้ว
เนี่ยรุ่นเดียวกันเนี่ยสองลูกเนี่ย ตอนนั้นซื้ออะไรเหรอ
แล้วลูกเนี้ยทำไมใหญ่ท่าละ
อันนี้มันเตาน้ำโคกโอ้ยต้องสมัยไหนแล้วไม่รู้สมัยตั้งอีกูอีกิ๊กคือน้ำยังเล็กนะ
โอ้ เออ
เนี่ยเตาน้ำโคกนะ
เออ
มันมีเตาสองลูก
เดี๋ยวจะเอา เอารถมาใส่แล้วจะเข็นออกไป
แล้วว่างปะ
รีบทิ้งเลยว่างแล้วเนี่ยว่างแล้วเนี่ยจะทิ้งแล้วจะทิ้งแล้วเนี่ยจะทิ้งแล้ว
เออ เอาไปเอาดิ
เออ